สวัสดีท่านผู้ชม <coughs> มื้อนี้ข้ามาในงานกระเจ้าครับ <coughs> งานแห่ดาวเนาะ รู้สึกว่าดาวหลายดาวพระเจ้าก็ได้ เดี๋ยวใดก็จะเห็นแต่ดาวพี่น้องยับยับยิบแต่ดาวกับดาว นี่ข้ามาเบิ่งดาวโดยตรงเลยพี่น้องเอ้ย ดาวตะวันจะเห็นเป็นนี่เดียว ว่าง่ายก็จะเกิดบ่เห็นเพื่อ ว่า งานแรกที่มาเนาะมาเบิ่งงาน แห่ดาวพระเจ้าวัดจะเพนตำบลนาตาลอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครเป็นแบบนี้ รู้สึกว่าคึกคืนเลยพี่น้องคึกคืนเนี่ย แสงไฟได้ยิบระยับ คนก็หลายพี่น้อง ซันตาคลอสมาซื้อแนวกินจากเบิ่ง
เลขสามตัวอีกแล้ว เลขสามตัว สองเจ็ดเจ็ดนับหนึ่งครับผม สองเจ็ดเจ็ดนับหนึ่งมาแล้ว
ป้าจู
โอ้คุณแม่มายุรีลาวงเกิดเจจูโภชนา
โอ้ ยป้าจู ค่ะ
บ้านห้วยหวดนะครับโอ้
สองชิ้นใช่ไหมคะมีมีอีกไหม
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณคุณพ่อเจ้าวาดนะครับ
อ่าสองชิ้นห่อนะคะขอขอบคุณคุณพ่อเจ้าวาดคุณพ่อวีระชัยอุตตมชะนะคะรายการแสดงต่อไป
ครับผม เราจะกับพับกบ พบกับหมอเด่นน้ำแน่เห็นว่ากันนะ
อ๋อยังโอ้ยยังบ่ทันได้ตื่นลงมาจากรถแห่อยู่เอาใหม่พ่อเอาใหม่ใหม่
รายการแสดงต่อไปเราจะพับกบ
พบกับ
พบกับการแสดงละครเทวดา โดยกำกับการแสดงของซิสเซอร์
ซิสเตอร์ทิพาพรชมสิริและซิสเตอร์นภารัตน์หัสราช
ซิสเตอร์พรทิพาชมสิริขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ในปฐมกาล พระเจ้าได้ทรงสร้างสรรพสิ่งให้เกิดขึ้นบนแผ่นดิน รวมทั้งทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระองค์ เพื่อมาดูแลสรรพสิ่งที่ทรงสร้าง และในบรรดาสัตว์ที่พระเจ้าทรงสร้าง งูฉลาดกว่าทั้งหมด งูนั้นได้ล่อลวงมนุษย์ให้ทำผิดต่อพระเจ้าโดยการกินผลไม้ที่พระเจ้าทรงห้าม ซึ่งผลจากการไม่เชื่อฟังพระเจ้าในครั้งนั้น ทำให้มนุษย์ได้เกิดความทุกข์มากมายบนแผ่นดิน
บรรยากาศก็เสียง ตื่นเต้นพี่น้องเสียงเขาเจ้าเปิด
อย่างไรก็ตาม ถึงแม้มนุษย์จะทำผิดต่อพระเจ้า แต่น้ำพระทัยของพระองค์ก็ยังเมตตาต่อมนุษย์เสมอ และทรงสัญญาว่า จะส่งพระผู้ช่วยให้รอดมา เพื่อทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าดีเหมือนเดิม
แม่ค้าก็คือสิจบคลิปพอสำเร็จพี่น้อง